สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนาล่างนะคะ งวดนี้หลุดนะคะ เต็มที่ได้แค่ห้าสามสี่ห้าเองเนาะ แอดไปเน้นหลักหน่วยนะคะ ที่เป็นเลขหนึ่งกับเลขสาม แต่มันออกห้าห้าเนาะ นี่นะคะ ชุดสรุปลาวพัฒนาล่างก็ไม่เข้านะคะ เป็นเน้นเลขหนึ่งเนาะ หลักหน่วยเนาะ ส่วนบนก็เต็มที่ได้แค่เจ็ดสี่นะคะ ออกเจ็ดห้าเนาะ ก็หลักสิบเข้าแต่หลักหน่วยหลุดนะคะ อ่ะ ก่อนจะมาดูของงวดวัน ของงวดนี้นะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ เอามาดูของวันที่ ยี่สิบสอง เนาะ อันนี้ผิดนะคะของล่างเนาะเต็มที่ได้แค่สี่ห้าเองนะคะ มันออกห้าห้าเนาะ เอามาดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็ได้ตัวเก่านะคะ สามคูณศูนย์บวกด้วยหนึ่ง สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ แล้วบวกด้วยหนึ่งก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ส่วนหลักหน่วยก็ใช้หลักพันบวกกับหลักร้อย ห้าบวกห้าได้สิบ แล้วบวกสองคงที่ก็สอง สาม สี่ ห้านะคะ เดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้ก่อนนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า เอามาดูอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้ก็หลุดนะคะ เพราะว่า มันออกหกห้าเนาะ เออไม่ใช่ มันออกห้าห้านะคะ เต็มที่ได้แค่ หกห้านะคะ เข้าหลักหน่วย แต่ไม่เข้าหลักสิบนะคะ งวดนี้ ออกห้าห้า สูตรเมื่อกี้เข้าหลักหน่วยไม่เข้าหลักสิบนะคะ สูตรนี้ใช้หลักแสนบวกกับหลักหน่วยบนนะคะ แล้วก็บวกสองคงที่ ห้า ห้าบวกแปดได้ เออ ห้าบวกสามได้แปด แล้วบวกอีกสองก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ส่วนหลักหน่วยก็ใช้ห้าคูณด้วยสี่ บวกด้วยหนึ่ง ห้า สี่ ยี่สิบ ก็บวกด้วยหนึ่งก็เป็นยี่สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะได้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ นะคะ มันตรงกันที่หนึ่ง สอง สาม สูตรนี้เข้าตัวกลับสองห้า สูตรเมื่อกี้ชนกันที่ สูตรนี้ชนกันที่สอง สาม สี่ สูตรนี้ชนกันที่หนึ่ง สอง สาม เอามาดูสูตรที่สามนะคะ สูตรที่สามงวดที่แล้วที่แอดเน้นให้เนาะ ไม่เข้านะคะ หลุด สี่สี่ ออกห้าห้าขาดไปแต้มเดียวนะคะ นี่ออกสองแปดเดี๋ยวแอดดูหลักสิบหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักสิบ หกสามห้าสอง ห้าหนึ่ง สองแปด ห้าห้า สูตรนี้หลักหน่วยชอบมาหลักสิบนะคะ เอามาดูของงวดนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะที่แอดทำให้ดูนะคะ นี่นะคะ อ่ะของงวดนี้นะคะ สูตรนี้ใช้หลัก แสนคูณกับหลักหมื่น สามคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกด้วยหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนหลักหน่วย ห้าบวกหลักพันบวกกับหลักหน่วย ห้าบวกห้าได้สิบลบหนึ่งเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรนี้หลักหน่วยชอบมาหลักสิบนะคะ แอดว่าเก้ามันจะอยู่หลักสิบนะคะมันเด่นหกกับเก้านะคะงวดนี้ ส่วนมันชนที่ หนึ่ง สอง สาม เนาะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สอง สาม สี่ นี่สูตรแรกมันมันเด่นมันชนกันที่สอง สาม สี่นะคะ สูตรที่สองมันชนกันที่หนึ่ง สอง สาม สูตรนี้ถ้าเข้าตัวกลับมันก็คือ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม แล้วก็ เก้า สี่ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ นะคะ งวดนี้ห้าไม่เด่นนะคะ แอดว่าห้าไม่เด่นของล่างนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนให้ แต่งวดนี้มันต้องกลับนะคะ เพราะว่าแอดได้ตัวเด่น หก แต่ในนี้มันเป็นเก้า แล้วสูตรนี้หลักหน่วยชอบมาหลักสิบนะคะ เดี๋ยวแอดจะไล่ให้ดูนะคะ อันนี้ถ้าเทียบกันเนาะ อันนี้มาหลักหน่วย หลักสิบ หลักสิบ หลักหน่วย หน่วยสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อันนี้หลุด หลักสิบมามากกว่านะคะ สูตรนี้ วันนี้เล่นต้องกลับนะคะ เดี๋ยวแอดจะเขียนให้เนาะ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง เนี่ย เลขเก้านะคะ ต้องกลับหมด เป็นเก้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็เก้าสาม แล้วก็เก้าสี่ แล้วก็หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ ด้วยนะคะ เอามาดู สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ถ้าตัวเน้น ถ้าตัวเน้นก็คือตัวนี้แหละค่ะ หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า สี่เก้า แล้วก็หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ถ้าตัวอื่นก็ไม่ค่อยเด่น แอดขอดูก่อน เป็นชุดนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันต้องกลับเป็นเลขหกด้วย แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ เดี๋ยวแอดจะไปดูมาใหม่นะคะ เพราะเลขมัน เลขมันฉีกกันแค่ตัวเดียวก็คือเลขเก้านะคะ ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย อะไรเงี้ย มันมีซ้ำกันทุกสูตรเลยนะคะ แอดว่ามาแน่นอน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่าจะมาหลักสิบหรือหลักหน่วยเนี่ย แอดไม่แน่ใจ เดี๋ยวแอดขอไปดูอีกทีนึงนะคะ เนี่ยมันมีสูตรเนี้ยซ้ำกันเนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยมันมี อย่างเงี้ย สูตรมันซ้ำกันนะคะ ทั้งที่เลขมันก็บวกไม่ ไม่เหมือนกันนะคะ ตัว ตัวบวกเนาะ อันนี้ก็ตัวบวก ไม่เหมือนกัน แต่เลขมันซ้ำกัน มันน่าจะมา หรือจะมาเลขเบิ้ล อีก ถ้าเบิ้ลนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ หนึ่งหนึ่งสองสอง สามสาม อะไรอย่างเงี้ย อ่า ตัวนี้นะคะ ถ้าเบิ้ล ถ้าเบิ้ลมันจะเป็น สองสอง สามสาม สี่สี่ แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ เดี๋ยวขอไปสรุปดูอีกทีนึงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ